สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นตัว8กับ1 7กับ4 80 81 82 84 86 87 นะ 81 82 84 85 86 87นี่ แต่ไม่งั้นก็8118ไปเลย7ก็70 70 71 71ตรงนี้ก็ได้73 75 78เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ มันถ้าจะจับตัวตรงก็เอาตามนี้นี่ หรือไม่ก็ตามที่เราเฉียงเนาะอันนี้เลขคู่ อันนี้ขี้ ระวัง43นี่มันจะหลอยมานี่043สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ